สวัสดีครับก็เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมวันพีซเราก็มาเล่นเกมดราก้อนบอลเนี่ย โอเค ไม่รู้เล่นยังไงกดอู้ อู้มีให้เลือกหลายตัวนั่นเนี่ย แล้วว่าแต่ไอ้นี่ใครครับเนี่ย เอาตัวละครที่ผมชอบนะ ไม่มีเลย อ่ะโงกุลก็แล้วกัน ด่านที่จะไป ดาวนามิก นี่สู้กับพี่เลย บวกกับพี่เลย โอ้ ยังไม่รู้เลยเล่นยังไง อุ้ยเฮ้ย อู้ เดี๋ยว โอ้มีปล่อยพลัง มีปล่อยพลังอู้อู้อู้ อืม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  อืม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  อืม อุ้ย เอาเรื่องจัดจัด อู้ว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 ู้ เฮือ อืมอืม เฉียโตอืม เฮือ เฮือเฮือ อุ้ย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  นี่แน่อืม อืมอืม อืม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  อืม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  พลังอะไรกันเล่าไม่ต้องใช้พลังหรอก เอ้ย โอ้ อ้อมีบินด้วย โอ้ อาดิโอ้ หมุนรอบๆแล้วข้อ โอ้โหอย่างนั้นแหละทำดีมาก โอ้เยี่ยมไปเลย เอาสิอู้อู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ให้ฝึกซ้อมอะไรหน่อย สงสัยกดผิด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอออันไหนอันนี้น่าจะฝึกซ้อมหรือเปล่า ขอลองหน่อยสิ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่เออ ใช่จริงอะ โอ้ อืมอืมอืม เท่โชด มีป้องกันมีปล่อยพลัง ชาร์จพลัง เย้ ชาร์จพลัง แล้วก็ใส่บอลเกนจิ บอลเกนจิ อ๋อ นี่แบบ เป็นเหมือนท่าไม้ตาย โอเค แล้วก็เหมือนมี power up ด้วย ตรงด้านข้าง power up โอ้ มีออร่าสีขาวด้วย มันคือออร่าอะไรกัน เฮ้อ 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 โอ้ ออร่าสีขาวยังขึ้นได้เรื่อยๆ นานี้ นี่ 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 เอาเข้าไป เพื่อความมัน เล่นเพื่อความมัน เยอะ ขอลองดูอีกขั้นหน่อยสิ มันจะขนาดไหนกันเชียวฮะ Power up กลายเป็นร่างซูเปอร์ไซย่า เอ้ย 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 นี่แน่ ชาร์จพลัง เอาให้เต็มเลย อ้อ สกิลเปลี่ยนด้วย โอเค ไป พร้อมละ ฝึกซ้อมแค่นี้แหละ ไปไฟต์กันดีกว่า ก็มาดิครับ เอาตัวอะไรไปดี เอานี่ดีกว่า เบบี้ เป็นตัวละครที่ผมชอบเลยนะ ตัวเบบี้ อู้ หมายเลข 18 ฮึบ โย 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 เฮือ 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 เยอะ นี่นะ เอาไปกิน เฮือ เฮือ เออ เฮือ โอ้ ไม่ได้ละ ต้องชาร์จพลัง เฮือ โอ้ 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 ฮึบ เอาสิ มาเล่นกับฉันหน่อยสิ เออ เอ้ย เอาสิ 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 ต้านพลัง เฮือ เออ เฮือ เฮือ เอาสิ เอาสิ เฮือ โอ้ โอ้โห พัฒนาร่าง เพื่อ นี่นะ รับไป เฮ้ย เฮ้อ เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาสิเอาสิต้านพลังแบบใกล้ๆเลย อืม อืม อืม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  อืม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 นี่แน่นี่แน่ เฮือ เฮือ เฮือเฮือโอ้โหตาย นั่นนี่ไม่นะเบบี้ทำไมแกกระจอกอย่างนี้ โอเคเอาใหม่เมื่อกี้แบบซับซ้อนไง อ่อนให้อ่อนให้ ข้ออ้างข้ออ้าง มาเจอทั้งหน่อย เฉียวหน่อยมาจากโลกอนาคต เพื่อจะมาหยุดหมายเลข18เอาสิเอาสิ เฮือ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  นี่นะ เฮือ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  เยอะ เฉียด เอ้ย อืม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  คือ กันได้กันได้กันได้ กันได้อะ มาสิ เยอะ เฮือ เฮือ โอ้โว้โว้โว้เกินไปแล้วเกินไปแล้ว โว้ นี่ อืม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  เยอะ โอ้ โว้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  โอ้เกินไปแล้วเออ แข็งแกร่ง เออ เสียพลังเจ้า เออพลัง power up อืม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  เฉียด พลัง เอ้ย เอาสิเอาสิต้านพลัง ก็มาดิครับ อืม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  เฮือ เอาไปกิน เยอะเยอะ เฮือ เฮือ ฮึบ นี่ใช้สูตรลับ สูตรลับประจำตระกูล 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 เป็นไงเจอสูตรลับประจำตระกูลเข้าไป โอ้เหนื่อย ประเด็นคือไม่มีอันติใดๆทั้งสิ้นด้วย โอ้นี่ไงฉันมาหยุดยั้งหมายเลข18กับ17ต้านพลัง เอาเลย เอาสิแกกับฉันเนี่ย ใครพลังเหนือกว่ากัน เอ้ย เยอะ รับเต็มๆ โอ้โอ้โอ้ ฮึบ ฮุบ ฮุบเฮือ อืม เฮ้ย เฮ้ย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  เฮือ โอ้โว้โว้โว้ โว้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  เฮือ เฮ้ย เยอะ เฮือพลังปล่อยช้า อะไร เอาสิ ต้านพลังกัน เฮ้ยรู้สึกเหมือนในอนิเมะเลย เอาสิมีระบบต้านพลังอย่างเงี้ยแหละ แกได้แพ้ฉันไปแล้ว ยือ เอาสิต้านพลัง สนุกไม่ต้องทำอะไรแล้วต้านพลัง ศึกแห่งการต้านพลัง เอาสิเอาสิเอาสิ โยโวโวโว โอ้ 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 เดี๋ยว โอ้ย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  รับไป ฮึบ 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 โดดแบบดิจิตอลเฮือ ฮึบ เฮือ เฮ้ยโย เฮ้ยโย เฮือ เฮือโอ้โหโอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษ รับไปซะ หมายเลข17อย่างงั้นเลย รับไป โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้คือ นี่แหละมันเกรียนตรงนี้แหละ เฮือเฮือไม่ไม่ไม่ยอมยอมยอมครับยอมยอมซะที่ไหนแล้วเฮือ โอ้ทำไมมันเล่นยากอย่างนี้ มันยากสุดๆไปเลย มาคราวนี้ เรา จะเอา ตัว ที่ เกรียน โอ้ไม่ได้ เดี๋ยวกัน ตรงไหนเกรียนๆบ้าง นี่แหละมา ปลดล็อกมา ไหนขอร้องหน่อยสิ จะเก่งขนาดไหนกันเชียวฮะ ฉันน่ะได้ไปฝึกฝนตัวเองมาแล้วนะโอ้ มาสิ เฮ้ยโยโยโย เฮ้ยโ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 ย โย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  นี่แน่ โว้โว้โว้ โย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  เฮ้ยโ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 อ้ โยโว้โว้ เฮือ โว้เนี่ยมันไปฝึกท่าอย่างเงี้ยมาจากไหนฮะ เฮือ no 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 หลบแบบดิจิตอล เอ้ยเอาสิ ไม่แพ้ไม่แพ้อย่าแพ้ เออ รับไปซะ เออ เอ้ยเอาสิ แกจะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอเคอริน ไม่มีวันหรอกเพราะฉันพัฒนาร่างตัวเองแล้วยังไงล่ะ โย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  คือโย โยเฮ้ย เอาไป ฮะ เมื่อกี้ทำอะไร เอาไป ฮะ เมื่อกี้เองทำอะไร โว้โว้โว้เฮ้ย โอ้ ปล่อยพลังก็ช้าเหลือเกิน เฮ้ย นี่ไปอัปเกรดตัวเองมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาสิ เอาสิ เย้ รับนี่ไป เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยโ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 ยเฮ้ย ฮึบหลบแบบดิจิตอลเฮ้ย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  รับไปซะ อืม อืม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  อืมโอ้ อืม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  อืม เพื่อ เพื่อ เออเอาสิ โอ้ทรมานเหลือเกิน อยากหาตัวที่มันโกงกว่านี้ โอ้สู้กับตัวเอง เอาสิมาสู้กับตัวเองก็ได้ เยอะ เอาไป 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 เฮ้ยโยโยโย โยโย เฮือ เฮือเฮือ เออ รับไปซะ อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็คือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย มันจะไหลต่อเกินไปแล้วนะ เอาสิ ชาร์จแล้วปล่อยพลังมา โว้ เฮ้ย แยกไม่ออกนะเนี่ย โว้โว้ เอาไป เนี่ยมันปล่อยพลังไปทางไหนของมัน เฮ้อ โว้โว้โว้ เอาสิ แทบแยกไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอะ เอ้ย เดี๋ยว เอ้ยปะทะกันอีกสนุก นี่แหละมันคือความสนุกของเกม ปรึ้ง เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำ เออ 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 ชาร์จพลังทำไมล่ะ ฮะ รับไป เอื้อ ชาร์จช้า โอ้โห ฮะ เอาไป เยอะ เอาไป เอาสิ ดันพลังกันอีกแล้ว ไม่ต้องทำอะไรละเกมนี้ มันคือเกมแห่งการดันพลัง เรียบร้อย กว่าจะชนะ มา รอบสุดท้ายแล้วสินะ ฮะ คูรูดิน โอ้ เปิดมากระสุนกงจักรเลย โอ้ เฮ้อ เฮ้อ โอ้ เฮ้ย พลังมันขี้โกงเกิน เฮ้อ เฮ้อ คือ อ๋อ มันมีอย่างนี้นี่เอง เอาไป เพื่อ เดี๋ยวช็อต โง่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  เอาไป พลังขึ้นเตา เยอะ รับไปซะ รับไปอีก เฮ้อ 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 อืมอืมอืม อืมโอ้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 ไม่ทันโอ้ เฮ้ย เองก็เกินไป เอ้ยเอาสิ โอ้ย เอ้ย มันเกรียนมากเลยอะ รับไป โอ้หยุดพลังได้ ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้อ ฮึบโอ้โว้โว้โว้ โอ้โว้โว้ เฮ้ย ยอมแล้วจ้า ยอมแล้ว <laughs> อย่า เข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้เฮือแพ้ โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้มันยากจริงนะ คือเราไม่รู้สูตรไงแต่มันรู้สูตรอะ คืออยู่ดีๆก็เราตีอยู่ดีๆปั๊บแล้วก็มาวาร์ปตีใส่หลังเราปุ๊บ หลังหักเลยฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะส่วน เรื่องสุ่มถังก็น่าจะไม่ได้สุ่มอะ เพราะว่ามันเป็นหนวดดำผมรอแรรี่ดีกว่า ใช่แรรี่ ใช่ตัวจำเป็นมาก โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ